ถึงตัวฉันเอง ขอบคุณมากเลยนะ ที่ดูแลตัวเองอย่างดี ขอบคุณมากเลยอะที่เดินมาจนถึงตรงนี้ได้ ขอบคุณที่ไม่เคยถอยเลยอะมันมีบางครั้งที่ท้อ แต่ก็ไม่เคยหยุดอะมีหลายครั้งที่คิดว่าจะเดินต่อไหม แต่ก็ไม่เคยล้มเลิก ขอบคุณที่วันหนึ่งรู้ได้ ว่าตัวเราอะมีค่า หลายๆครั้งที่เจอเรื่องยากๆ ก็ทำมันได้ดีทุกครั้ง หลายครั้งที่เจอเรื่องที่ไม่พอใจ แต่ก็แค่สูดลมหายใจเข้าอ่ะ ก็เดินต่อได้ทุกที ขอบคุณที่เห็นคุณค่าของความรัก แล้วก็ลุกขึ้นมารักตัวเองได้ ขอบคุณกำลังใจก้อนใหญ่ที่มีให้กับตัวเองอ่ะ ในวันที่ทุกอย่างอ่ะ มันดูเหมือนจะมืดมน ขอบคุณที่มีความเป็นมนุษย์อ่ะ หัวเราะได้ ร้องไห้เป็น แล้วก็ยอมรับกับมัน เราสัญญานะ ว่าเราอ่ะจะดูแลตัวเองเป็นอย่างดี เราจะเป็นคนที่ดีมากพอ ดีมากพอแบบไม่ติดดี ดีมากพอในแบบที่เราอ่ะจะไม่ทำอะไรให้ใครเดือดร้อน สัญญากับตัวเองนะ ว่าจะดูแลสุขภาพ เพราะเรารู้ว่าบนเส้นทางของชีวิตอ่ะ เราไม่ได้วิ่งระยะสั้น เรากำลังวิ่งมาราธอนอยู่อ่ะ สัญญากับตัวเองนะ ว่าเราอ่ะจะกล้าหาญ เราจะกล้ายืนหยัดในสิ่งที่ถูก